พี่น้องเอ๋ย จากบ้านนามาอยู่ยังนิคมฝั่งเมืองหลวง หวังให้ดวงจอนำมองเห็นคองบ้าง สู้ต่องานจนต่างท้อ บ่พอเห็นเช่นดังว่า กำลังแขนกะอ่อนล้า ทางข้างหน้าเริ่มว่ามัว สิลองไปให้สุดขั้ว หัวใจว่าให้พาหยุด หากว่าสุดกำลัง สิเอาหยังละคงไว้ เหลือฮอยใจไว้ต่อตั้ง เหลือฮอยหลังไว้ต่อแหน่ อย่าบืนนำทำจนแย่ สิเกินแก้แท้หาลุน หนทางไกลในภายพุ้น หากบุญก่อคงยอเสริม หากทางเดินมันเขินขัด สิอวยกลับละคืนบ้าน คืนอีสานบ้านนาเข้า เอาเสียงลำนำเกี้ยวกล่อม เติมหัวใจให้เต็มพร้อม ถนอมตุ้มให้ซุ่มงามซะแล้วพี่น้องเอ๋ย สุขีมั่นเสมอมันคือเก่า ย้อนคิดฮอดหมู่เจ้าจั่งโง่โค้งดอกต่าวมาซะแล้วพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับ อีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้เอาผญามาฝากมาต้อนครับ ฝากช่องติดตามแหน่เด้อครับ บ่าวอีสานบ้านเฮาครับ สวัสดีครับ